สวนทุเรียนพร้อมบ้านพักนะครับ 3 ไร่ 92 ตารางวา เอกสารโฉนด 2.5 ล้านเท่านั้นนะครับ นี่ครับยกแปลงนะครับ ทุเรียนหมอนทอง มากกว่า100 ต้นนะครับ มีหลายขนาดนะครับ สระน้ำขนาดใหญ่1สระ มีทางเข้าออกสาธารณประโยชน์นี่บ้านครับท่านผู้ชมครับ บ้านพักหนึ่งหลังไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ นี่ต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับต้นเล็กก็มีนะครับ เต็มพื้นที่นะครับ เพียงแต่ต้นไม่เท่ากันนะครับแอดมินดูแล้วนะครับ ห่างจากสุขุมวิท 800 เมตร ใกล้ตลาดนัดหนองสีงา อบต.วังใหม่ 500 เมตรนะครับ พิกัด ตำบลวังใหม่อำเภอนายายอาม จันทบุรีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ครับ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นใหญ่ก็มีนะครับ ต้นเล็กก็มีนะครับ แต่ปลูกเต็มพื้นที่ครับ นี่ครับ ปลูกเสริมก็มีนะครับ ก็ใครชอบแบบนี้นะครับ พอรับได้ก็ลองไปดู กับให้เห็นกับตาตัวเองก่อนนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ นี่ครับแปลงเล็กๆนะครับ มีบ้านพัก พอได้ อยู่ดูแลนะครับ นี่ครับ 2.5 ล้านครับ 3 ไร่กว่า 3 ไร่นิดๆโฉนดครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม